อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับตกใจอีกแล้วฮะ โอ้ แกจามเป็นอะไรเนาะ รถไหลฮะ ทำให้ช้างตกใจ รถไหลชน ทำให้ช้างตกใจ โอ้ รถไหล รถบริษัท อ้าว ช้างตกใจรถไหล อ่ะนี่ครับรถไหลนะครับ รถขนหญ้าไหล หญ้าช้างไหลไปชนเสา กระจกแตกดังสนั่นเลยช้างตกใจ ถังๆก็ตกใจ ทั้งทางทั้งทาง สวัสดีทั้งทางบนสูงบนสูง บนสูงนุ่ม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  งวงนุ่มมากเลยดูดิ ทั้งทางโอ้ทรงทรงผมเท่นะครับทุกคนดูดิ โอ้โหทรงผมเนี่ย โอ้โห ผมดกดำมากครับ ทรงตอนปลายออกสีทองด้วยดู ผมทั้งถัง ออกสีทองด้วยฮะ ขนยาวสลวย นี่ ดก ดกดำ ดกดำมาก นี่ฮะดกดำมากเลย ผมเนี่ย โอ้โห แข็งตึกเลยนะฮะ นะฮะยิ่งข้างหน้ายิ่งยาวเลยผมเลย บนสูงบนสูง ดูทรงผมครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูทรงผมของ รถถังนะฮะ ขน ยิ่งโตยิ่ง ดกยิ่งดำนะยิ่งยาว ขน ดูครับดูกันชัดๆเลยฮะ ผมนี่ยาวเฟ้ยเลยนะครับ นี่เป็นผมด้านหน้านะฮะข้างๆโอ้โหยาว อุ๊อุ๊อุ๊ใช่โอ้โหชายใหญ่ตรงนี้นี่เอง ถอยก่อนถอยก่อน อืม ของชายใหญ่เป็นไงบ้างทรงผมโอ้ยาวเหมือนกันนะโอ้โห แต่ตัวเล็กกว่ารถถังนะฮะ แต่ตัวเล็กกว่ารถถังนะครับ อืม นี่ฮะ ยาว เหตุการณ์ปกติแล้วครับทุกคน ตอนนี้ แม่น้ำผึ้งก็โยกโยกนะครับ แก้วฟ้าก็โยกโยกครับตอนนี้หายตกใจแล้ว เออรถโครมนะชนเสา ช้างตกใจ แก้วฟ้า แก้วฟ้าขอเสียงหน่อย แก้วฟ้าขอเสียงหน่อย เสียงหน่อยเสียงหน่อย กำลังโยกโยกนะครับแม่น้ำผึ้ง หายตกใจแล้ว อ่ะส่วนด้านนี้เป็นอย่างไรบ้างก็หายตกใจแล้วเข้าสู่โหมดปกติแล้วครับ ไม่ร้องวกวักวกวักแล้ว นี่ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน อืมยิงเล็กนะฮะ ไซส์เดียวกับ ชายใหญ่นะ แต่ว่า ของชายใหญ่จะตัวสูงนะครับ ยิงเล็กจะจะจะเตี้ยกว่าหน่อยนึง ยิงเล็กนี่หุ่นแม่ ต้องสังเกตดีๆครับ ว่า ชายใหญ่หรือยิงเล็กนะเพราะว่าไซส์เดียวกันละ ชายใหญ่จะตัวสูงนะยิงเล็กจะจะไม่สูงแต่ว่าไซส์เดียวกันละตอนนี้ อ่ะขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเนาะ เสียงหน่อยเสียงหน่อย เสียงหน่อย พี่น้องเขากำลังทักทายกัน กำลังทักทายกัน อ้าวนี่ก็ทั้งๆนะครับ ทั้งๆที่ขนมปังหม้อนี่ฮะ อ่าคนทางกำลัง ทำงานนะครับ รับของฝากจากแม่ๆนะครับ